Crowd1 เป็นธุรกิจสีขาวที่จัดอันดับใน Alexa Rank เป็นอันดับหนึ่ง Crowd1 เป็นธุรกิจ Work from Home Crowd1 ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่ Money Game One ต้องการระดม user หรือสมาชิกให้เยอะที่สุดนะคะ และเมื่อสมาชิกเยอะนะคะ จนกลายเป็น Big Data นะคะ Crowd1 ก็จะนำ Big Data เหล่านี้นะคะ ไปต่อรองนะคะ ไปคุยกับคู่ค้าอุตสาหกรรม เมื่อเขาเห็นว่ามี Big Data เยอะใช่ไหมคะ เขาก็ยินดีที่จะมาเข้าร่วมกับ Crowd1 และแบ่งผลกำไรผลประโยชน์ด้วยกันนะคะ 50-50 ค่ะ และ Crowd1 ก็นำส่วนแบ่ง 50%ที่ได้มานะคะ มาแบ่งให้กับสมาชิกของ Crowd1 ทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลนะคะที่ Crowd1 ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้นำเอาเงินของสมาชิกคนใหม่มาให้กับคนเก่านั่นเองค่ะ